สวัสดีค่ะ ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงสีมาอยู่เป็นสุข ชื่อเล่นชื่อสตังค่ะ top 10 มิสแกรนด์ลพบุรี
สวัสดีค่ะนักศึกษาวิชาทหารหญิงจิราพรเปียงามค่ะชื่อเล่นชื่อยี่ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ อาคารการฝึกลอยตัวนะคะ
ที่โรงเรียนสงครามพิเศษค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในกันนะคะ
I'm like, what the fuck? Bad bitch on me, she really wanna fuck. Got two 20 Glocks on me, bitch, I keep it tucked. If I slide on your block, you better duck, 'cause I'm fucking with the gang, little bitch, get
Pistol to his motherfucking jaw. Big clip, 30 rounds, I make a motherfucker fall. 5'10" with the chopper, make me 7 feet tall. If he keep up with that talking, put his brains up.
สวัสดีครับผมครูแป๊กครับร้อยตรีรัตนพงษ์นำละกรครับเป็น instructor ของอุโมงค์ลมทางดิ่งแบบปิดที่นี่ เรียกว่าอาคารฝึกการลอยตัวทางอาคารเลยนะครับแต่ว่านี่คือเครื่องช่วยฝึกอุโมงค์ลมทางดิ่งแบบปิดนะมีไว้เพื่ออะไรนะก็เพื่อไว้ทำการฝึกนักกระโดดร่มจากท้องฟ้าลงมาเป็นกีฬาที่เป็น extreme อย่างหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ฝึกใน indoor หรือฝึก outdoor นะเป็นเครื่องช่วยฝึกอย่างหนึ่งที่ทำให้นักกระโดดร่มเกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะแล้วก็ นาคนภายนอกสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ไหมคะ
ช่วงนี้ก็ยังไม่เปิดเป็น commercial ครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการฝึกทบทวนให้กับหน่วยทหารต่างๆที่ใช้ทำการกระโดดร่มในเรื่องของแบบกระตุกเองนะครับก็อยากจะให้เพื่อนพี่น้องที่มีความสนใจในเรื่องพวกนี้นะครับก็ส่วนใหญ่แล้วก็ยังไม่เปิดเป็นโลก commercial ก็ สนใจก็ทำเอกสารหนังสือเข้ามาตามสายการบังคับบัญชาได้เลยครับที่ศูนย์สงครามพิเศษครับ ประโยชน์ของมันก็คือ อุโมงค์แบบนี้มันมีอยู่2ประเภทก็คือในเรื่องของแกนกลางลำตัวขนานกับพื้นโลกแล้วก็แกนกลางลำตัวตั้งฉากกับพื้นโลกแต่ส่วนใหญ่แล้วนักกระโดดร่มท่าทางที่ปลอดภัยที่สุดก็คือการแกนกลางลำตัวขนานพื้นโลกหรือว่าท่านอนคว่ำนั่นเองนะใช้ประโยชน์ก็คือการเราจะทำการเลี้ยวได้อย่างไรทำการเดินหน้าได้ยังไงทำการถอยหลังได้ยังไงเรามีการฝึกแบบ real time ด้านในได้เลยนะครับว่าเฮ้ยท่าทางการเดินหน้าท่าทางการถอยหลังการเลี้ยวซ้ายการเลี้ยวขวาการขึ้นการลงทำอย่างไรนั้นก็เป็นสิ่งที่ครูฝึกเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับไม่มีการเป็นสอบบนฟ้า ให้ทำให้เราประหยัดเวลามากขึ้นทางพื้นฐานนะครับในเรื่องของ hand signal ข้างในนะสีหน้าเราก็ไม่รู้เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นท่าทางอาทิเช่นนะครับสำหรับผู้เล่นตัวใหม่หรือว่าผู้เล่นตัวครั้งแรกนะตอนนี้สัญญาณสั้นๆก็คืออันนี้คือการเหยียดขาสองนิ้วชูด้านข้างนี่คือการงอขาคือทำการงอขาอย่างช้าๆนั่นเองอันนี้คือการเชยคางหรือว่า chin up นั่นเอง นะครับอันนี้คือการ relax หรือการผ่อนคลายนั่นเองนะครับแล้วก็ ท่าทางในเรื่องของการเลิกทำการฝึกจะบอกยังไงว่าเลิกฝึกแล้วนะแล้วก็ทำการในลักษณะนี้เลิกฝึกแล้วนะครับอันนี้คือสัญลักษณ์พื้นฐานหรือขั้นต้นแต่ถ้าผู้เรียนตัวบอกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้ว หายใจไม่ออกทำอะไรไม่ถูกเจ็บหัวไหล่ไปแล้วบาดเจ็บทำยังไงคือสายหน้าหรือชี้หัวมือคว่ำลงนั่นเองนะครับผู้ รับการฝึกข้างในก็จะได้พาครูเขาออกไปข้างนอกนั่นเอง
นั่งตรงๆ พิงไปเลยสบายๆ เอายินดีต้อนรับนะครับในส่วนของ ศูนย์ฝึกนะครับศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมทบ มณฑลทหารบกที่13นะแล้วก็ น้องรักษาดินแดนนะครับ นะในส่วนของโรงเรียนสงครามพิเศษนะยินดีต้อนรับ นะผมพันเอกปิยพงษ์พัฒนิตนะครับเป็นอาจารย์หัวหน้าแผนกปฏิบัติการทางอากาศ ของโรงเรียนสงครามพิเศษสำหรับในส่วนที่วันนี้เรามาศึกษาดูงานก็คือ เครื่องช่วยฝึกเทคโนโลยีสูง นะครับโดย ในปัจจุบันเนี่ยนะครับมีการใช้งานมาประมาณ5ปีแล้ว ขั้นต้นเนี่ยจะ ให้พวกเราดูเกี่ยวกับคุณลักษณะก่อนนะครับอุโมงค์ลมตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นระบบไฟฟ้า นะครับแล้วก็ ในส่วนของเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยนะครับ14 ฟุต นะความสูงของหลอดทั้งหมดเนี่ยนะประมาณ6 เมตร นะครับแล้วก็ไฟฟ้าจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าทั้งหมด4ตัวด้วยกันซึ่งอุโมงค์ลมเนี่ยมันก็เกิดจาก แนวความคิด ของนักประดิษฐ์ นะแต่ก่อนอุโมงค์ลมมันจะมีมานานแล้ว ก่อน60 ปีที่จะเป็นสำหรับเป็นแนวดิ่งสำหรับการกระโดดร่ม มันจะเป็นแนวนอน ถ้าน้องๆนึกภาพนะครับมันคือแนวนอนที่เขาไว้ทำอะไร ทดสอบพลศาสตร์กลศาสตร์ใช่ไหมการไหลอากาศเข้าสู่วัสดุ นะยานพาหนะ นะหรือยานอวกาศต่างๆนะแต่พอมาเป็นอุโมงค์ลม นะ หนึ่งเกิดความปลอดภัยมากขึ้นสองประหยัดระยะเวลา นะครับแล้วก็สามารถมีครูที่จะสามารถตรวจสอบได้ นะแล้วก็สมัยก่อนเป็นระบบเปิด นะครับอุโมงค์ลมทางดิ่งเป็นระบบเปิด ก็อย่างที่น้องๆนึกภาพแหละพัดลมเป่าขึ้นไป นะ แต่ว่า ปัจจุบันเป็นระบบปิดอากาศมันจะผ่านเข้าท่อแล้วก็หมุนเวียน นะครับอันนี้เป็นระบบ2แกนนะครับ double loop นะลมมันก็จะผ่าน นะทั้งสองฝั่ง เพื่อที่จะผลักเราขึ้นมา ระบบปิดจะมีการปรับอุณหภูมิ นะกรองนะครับอากาศ แล้วก็มีการเติมความชื้นด้วย นะครับ นะเปิดแล้วดูดอากาศยังไงมาไม่รู้อากาศแห้งแล้วก็ แห้งตามนะ สภาพร่างกายเราก็อาจจะรู้สึกการฝึกไม่สบายแต่ว่าอยู่ในนี้มีการปรับสภาวะแวดล้อมให้เรารู้สึกฝึกได้มีความสุขแล้วก็สบายมากขึ้น นะครับ
วันนี้นะคะเราได้ความอนุเคราะห์จากพี่ๆทหารรบพิเศษนะคะ ซึ่งวันนี้เราได้มาอยู่ที่อาคารลอยตัว เราอยากรู้ว่ารบพิเศษนั้นพิเศษยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
10 toes in when we standing on business, I'm a big stepper, underground methods, top notch hoes get the most, not the lesser. Straight terror, product of your errors, pushing culture, baby, got that product you can measure.
เป็นไงมั่ง
ก็รู้สึกดีค่ะ สนุกด้วย ไม่คิดว่าตัวเองจะได้มาอยู่ตรงนี้
เขาครั้งแรกก็ลอยได้แล้วนะ รู้ตัวไหมเนี่ยว่าลอยแล้ว
ไม่รู้
ตัวเบาไงข้าวเครื่องไม่กิน
ใช่ค่ะวันนี้ไม่ได้กินข้าว
รู้ แล้วก็ไปประชาสัมพันธ์ว่าที่ปัจจุบันเนี่ยเขามีเรื่องเทคโนโลยีเข้ามาละ ใครที่ไปสนใจพวก กีฬาประเภทอื่นๆที่ไม่ชอบกีฬาประเภทอื่นก็อยากมาเล่นกีฬาประเภทนี้ก็ให้ไปศึกษาได้ตามเว็บไซต์ต่างๆเล่นกีฬาต้านยาเสพติด
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้พาน้องมากัน 4-5 คนน้องฉายแววบ้างไหมคะ
ก็อนาคตนะอนาคตก็อาจจะเป็นนักรบพิเศษได้นะเพราะว่าทำการโดดร่มได้เป็นสิ่งแรกเลยที่นักรบพิเศษต้องควรทำก็คือมันพิเศษอย่างไรก็คือมันมาจากฟากฟ้าลงมา เครื่องที่ฝึกแห่งนี้ก็ มีประโยชน์มากกับ หน่วยงานของเรานะครับนอกจากจะ ประหยัดในเรื่องของการใช้อากาศยานแล้วแล้วก็เป็นการลดระยะในการฝึกการลอยตัวในอากาศได้เร็วมากที่สุดจากการใช้เวลาประมาณ2 ปี 3 ปีอาจใช้เวลาแค่เดือนเดียวก็ได้
ฝากปรัชญานักรบพิเศษให้กับคนทางบ้านและคนที่ชมดูหน่อยได้ไหมคะ
ทหารร่มผมสั้นรองเท้ามันแต่งตัวเท่หมวกเบเล่สีแดงครับ
นักรบพิเศษ ก็ขอขอบพระคุณนะคะทางพี่ๆนักรบพิเศษแล้วก็ขอบคุณโรงเรียนสงครามพิเศษนะคะที่ นอกจากให้น้องอะค่ะมาศึกษาดูงานนะคะทางทหารแล้วยังให้น้องอะเข้าไปในอุโมงค์ลมนะซึ่งเป็นโอกาสที่หายากมากเลยนะคะ
ค่ะยี่รู้สึกยังไงคะ
ก็รู้สึกว่าได้ศักยภาพในการที่จะมาฝึกลอยตัวนะคะ ก็จะได้ความรู้ใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นค่ะ เพราะว่าเราไม่เคยมาฝึกแบบนี้แล้วก็ไม่รู้สัญลักษณ์อะไรเลย อย่างเช่น การเหยียดขางอขาการรีแลกซ์อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วคุณสตังค์ล่ะคะรู้สึกยังไงบ้างที่ไม่ได้มาที่นี่
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันแปลกใหม่มากแล้วก็อยากลองเล่นค่ะแต่ว่าวันนี้ร่างกายไม่พร้อมค่ะเลยไม่ได้เล่น
ค่ะ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย